สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวเกมฟรีนะครับ พอดีมันเป็นครบรอบ สามสิบ ปีของ Ubisoft นะครับ ก็สามารถโหลดได้ฟรีภายในเดือนนี้ ส่วนเดือนหน้าเป็นอะไรเดี๋ยวต้องติดตามนะครับ แล้วก็ท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์โหลดให้ เกมนี้เป็นเกมเก่านะครับ ผมเคยเล่นประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ตอนนี้ได้มาเห็น <laughs> มาเห็นอีกรอบนี่คิดถึงมาก ย้อนวันวานโคตรๆ เกมนี้นี่ใครเล่นก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่ก็มันเป็นแนวเล่นสบายๆครับ ผมว่า คือตอนนี้ผมมานั่งเล่นก็ยังสนุกอยู่นะ ภาพก็สวยขึ้นเยอะฮะ คือปกติกิมมิกมันเนี่ยมันจะเป็นพวกต่อยๆ แล้วก็ตอนแรกนี่คือต้องวิ่งไปหาพลังก่อนครับ ก็จะเป็นเหมือนเล่น quest ไปเรื่อยๆครับ ว่าหาอ่ะ เดี๋ยวจะบินได้นะ เดี๋ยวจะมีตอนที่ต่อยหรือว่าชาร์จได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ยังต่อยไม่ได้ครับลืม เกมนี้นะครับ เห็นอะไรแปลกๆนะครับ ก็เก็บให้หมดครับ แต่ก็ดูด้วยว่าบางทีอะไรที่มันหน้าตาแบบ หน้าตาไม่ค่อยโอเคครับ ก็ไม่ต้องไปเก็บมัน อ่า นี่ ผมว่าน่าจะได้อะไรสักอย่างละ อันแรกนี่น่าจะเป็นต่อยครับ โอ้โห เดี๋ยวนี้ก็มี fan service นะครับ แต่ก่อนจะเป็นแบบ พวกหน้าตาที่มันเป็นยุงเป็นแม่มดอะไรอย่างงี้ครับ อันนี้นี่เป็นผู้หญิงอึมๆ อ่าจริงด้วยตัว S เป็นต่อย ลองชาร์จดูบ้าง อ้าว คือปกติถ้าเกิดเป็นของเก่าๆนะครับ หมัดมันจะยื่นออกไปได้ ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้ที่ต้องไป unlock ตอนหลังหรือเปล่า มีหนูลองยานะฮะ ชาร์จ โอเค หมัดยื่นนะครับ เนี่ยนะครับ หน้าตาลายๆนี่ผมว่าต้องมีอะไรแน่ สีเขียวนี่คือตีได้ครับ ผมว่ามันเป็น มันเป็นที่ที่ทำให้เราเดินต่อไปได้ ส่วนในตัวพวกนี้นี่ก็ระวังหน่อย เอ้า เออ มันไต่ได้ฮะ เอ้า ไม่ขึ้นไม่ขึ้น อันนี้นี่รู้สึกน่าจะเป็นตัวคูณนะครับ เอ๊ะ ไม่คูณก็หนึ่งเหมือนเดิม อันนี้ไม่รู้คืออะไรนะครับ แต่เก็บไปก่อนแล้วกัน โอ้ คลาสสิกยิ่งนัก ยังเป็น ยังเป็นกรงเหมือนเดิมครับ ก็คือจะมีตัวอะไรสักอย่างเนี่ยอยู่ข้างใน แล้วเราต้องไปต่อยกรงเพื่อที่จะช่วย น่าจะจบด่านแล้วฮะ ปึ๊บ โอ้ เรียบร้อย ก็สำหรับคนที่สนใจนะครับ เข้าไปตามเว็บนี้ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ตรง description นะครับ สำหรับคลิปนี้นี่เท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ